สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติก็คือเลขจากเวียดนามนะครับ ประเทศเวียดนามนะ ปกติจะออกเวลา หกโมงเย็นนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับฮานอยปกตินะฮานอยปกติวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เวียดนามหวยเวียดนามประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ วันละสี่คลิปนะครับฮานอยเฉพาะกิจออกสี่โมงเย็นลงให้แล้วนะฮานอยพิเศษออกห้าโมงเย็นลงให้แล้ว อันนี้ฮานอยปกตินะครับ จะออกเวลาหกโมงเย็นนะครับ อ่ามารับชมกันเลยนะครับ อ่าชมกันเลยครับมาตามนี้นะครับจดทันเนาะอ่าก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ พิจารณาดูให้ดีก่อนนะครับอ่าลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านใดจะนำไปใช้เป็นอย่างอื่นก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีนะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามกดถูกใจเพื่อให้กำลังใจช่อง vip tammada ด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับโชคดีโชคดีเฮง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 นะ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ